ครับสวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะวันนี้บรรยากาศแปลกตาไปสักเล็กน้อยเพราะเรามาถ่ายทำกันในสตูดิโอนะครับมีคุณผู้ชมเรียกร้องมาว่าอยากให้เพิ่มรอบดึกอีกเผื่อจะได้อยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ชมที่อยู่กันดึกๆหรือคุณที่ดูจากต่างประเทศนะที่ทางนู้นยังเป็นกลางวันอยู่อะไรแบบนี้นะครับคลิปที่ on air อยู่ทุกวันผมถ่ายทำที่บ้านง่ายๆนะแต่จากนี้เป็นต้นไปถ้าสะดวกผมจะมาถ่ายในสตูดิโอแห่งนี้เรื่อยๆนะครับประมาณนี้วันนี้ก็มาเพิ่มรอบ4 ทุ่มกันรอบดึกเรียกว่ารอบดึกแล้วกันนะเรามาดูกันในหัวข้อ Random นะ Random เช่นเคยเพลินๆนะครับวันนี้เราจะมากันในหัวข้อที่ว่า คนใจดีกำลังจะมาเซอร์ไพรส์คุณเอาใจคนนอนดึกมาทดลองกันดูสิถ้าผลตอบรับดีจากนี้เป็นต้นไปจะเพิ่มรอบดึกให้นะ4 ทุ่มเป็นต้นไปโดยประมาณ4 ทุ่ม 5 ทุ่มประเทศไทยนะครับ คนที่นอนดึกจะได้อยู่ดูด้วยกันหรือท่านที่อยู่ต่างประเทศก็ได้ดูได้ด้วยนะ โอเค สับไพ่กันสดๆเช่นเคยเหมือนไปเปิดให้ดูต่อหน้า <laughs> นะครับคนใจดีกำลังจะมา support คุณทำใจสบายๆนะครับดูได้ทุกราศีเลยอันนี้เป็น random นะ random เสี่ยงทายดูได้ทุกราศีนะครับ วันนี้ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้คุณนะคนใจดีกำลังจะมาเซอร์ไพรส์คุณเรื่องอะไร คุณได้ไพ่โอ้โห3 เหรียญ Three of Pentacles สังคมคุณจะกว้างออกไปนะช่วงเวลานี้คุณสังเกตตัวเองหรือเปล่าว่าคุณรู้จักผู้คนเพิ่มมากขึ้นมีความเกี่ยวข้องกับผู้คนแวดล้อมมากขึ้นหรือแม้แต่ได้เจอสังคมทั้งใหม่ทั้งเก่าช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาเบิกบานใจของหลายๆท่านสังคมใหม่เพื่อนใหม่ก็มีเพื่อนเก่าก็ดีอะไรก็ดีเรียกว่าอาจจะชุลมุนวุ่นวายสักหน่อยในบางท่านอาจจะรู้สึกว่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นแต่ก็มีความสุขดีเพราะได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาเพื่อนสนิทมิตรสหายกันทั่วหน้านะครับก็ดีนะครับเป็นเรื่องดีเรามาดูกันต่อซิว่าใครที่เป็นคนใจดีที่จะมาเซอร์ไพรส์คุณแล้วเขาจะมาเซอร์ไพรส์คุณเรื่องอะไร โอ้โหห้าไม้เท้าช่วงนี้มากคนมากความหรือเปล่าบางทีการมีสังคมมากๆก็เป็นสิ่งที่ดีนะเป็นทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีสิ่งดีคือคึกคักครึกครื้นแต่บางทีมันก็มากคนมากความไปสักหน่อยขอแนะนำนะขออนุญาตแนะนำจากใบนี้ห้าไม้เท้านี่คืออย่าไปแตะปัญหาคนอื่นถ้าเห็นใครมีปัญหากันคุณอย่าเข้าไปห้ามอย่าเข้าไปเป็นกรรมการห้ามมวยโดยเด็ดขาดเพราะจะโดนลูกหลงไปด้วยถ้าใครมีปัญหากันถ้าคุณไม่เกี่ยวข้องให้ดูอยู่ห่างๆประมาณนี้นะครับเพราะช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาดีของคุณที่คุณควรจะเก็บเนื้อเก็บตัวทำธุระส่วนตัวทำโปรเจกต์ส่วนตัวมากกว่า ระวังคนธาตุไฟใจร้อนด้วยนะช่วงนี้หรือตัวคุณเองเป็นคนธาตุไฟหรือเปล่า <laughs> แล้วก็ ใบต่อไปจะเป็นอะไรคนใจดีคนนั้นคือใคร โอ้9เหรียญ Nine of Pentacles คนใจดีผู้นั้นเป็นคนคุ้นเคยของคุณนะครับ เป็นคนที่อยู่ในแวดวงคนกันเอง คนรู้จักกันแล้ว เป็นคนฐานะดีโปรไฟล์ดีใช้ได้เลย มีโอกาสที่จะเป็นผู้ใหญ่หรือคนวัยเดียวกันที่มีความเป็นผู้ใหญ่ และใบนี้ยังตีความว่าเป็นคนที่อายุน้อยกว่าแต่มีความเป็นผู้ใหญ่ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ คนใจดีคนนี้มองคุณอยู่นาน เขามองคุณในแง่ดีมากๆ มองคุณว่าคุณมีคุณสมบัติในการที่จะช่วยงานเขาได้หรือทำประโยชน์ใดๆร่วมกันได้ ดูแล้ว9เหรียญเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาจะมาหวังผลประโยชน์จากคุณ แต่เขามองว่าน่าจะมีอะไรที่สร้างสรรค์ร่วมกันได้ประมาณนี้นะครับ ทั้งตัวเขาและตัวคุณเองต่างก็มีความพร้อมในระดับที่เรียกว่าทั้งทางโลกทางธรรมจิตวิญญาณเหมือนศีลเสมอกันนะ แล้วก็ คนใจดีคนนี้ลักษณะเป็นยังไง โอ้โหอัศวินไม้เท้าขยันขันแข็งตั้งใจทำงาน มีโอกาสเป็นคนในสายงานของคุณคนที่เกี่ยวข้องโดยตรงในสายงาน ไม่ว่าจะรู้จักกันโดยตรงหรือเพื่อนในสายงานแนะนำมา คุณอาจจะเคยประชุมสัมมนากับเขารู้จักกันผ่านๆ คุณไม่ได้สนิทกับเขา แต่เขาจำคุณได้แม่นยำ เพราะคุณมีจุดเด่นบางประการ เช่น present เก่งพูดเก่งอะไรแบบนี้ หรือแม้แต่หน้าตาดี เอาเป็นว่าคุณมีจุดเด่นที่ทำให้เขาจำคุณได้ แต่คุณอาจจะจำเขาไม่ได้ เพราะไม่เจอกันนานแล้วประมาณนี้ คนคนนี้เรื่องการงานชักนำพามาเด่นมากนะครับ มาดูกันต่อสิ คนใจดีคนนี้ จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณได้อย่างไร โอ้โห The Star หายห่วงที่ทำนายไปเมื่อกี้ตรงเป๊ะ เมื่อกี้เป็นอัศวินไม้เท้ามีโอกาสรู้จักกันจากสายงานการทำงานกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวกับการงานนะครับ แล้ว The Star ก็ออกมา confirm ชัดเจนว่าคนคนนี้เป็นคนหน้าตาดีแน่นอน ไม่ว่าเขาหรือเธอจะเป็นชายหรือหญิงคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่ ใบนี้เป็นไพ่ของคนโดดเด่น คนโดดเด่นไม่ได้แปลว่าจะต้องเป็นคนดังดารานักแสดงคนวงการบันเทิงเสมอไป แต่จะเป็นใครก็ได้ที่มีความใจดีนะ มีบุคลิกภาพดีหล่อสวยหรือแม้แต่มีความโดดเด่นในแวดวงของเขา อาจจะเป็นเกษตรกรนักวิชาการช่างภาพ ครูอาจารย์หมอแอร์โฮสเตสสจ๊วตหรือนักเดินทางหรืออะไรก็แล้วแต่ ใครก็แล้วแต่เป็นได้ทุกอาชีพที่เกี่ยวข้องกับคุณอยู่ตอนนี้ แล้วเขาหรือเธอมีความโดดเด่นแบบ The Star อาจจะเป็นคนที่ทำงานออกสื่อก็ได้สมัยนี้สื่อออนไลน์มีบทบาทอย่างมากนะครับนะผู้ติดตามหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านแบบนี้เป็นไปได้ลองสังเกตดูนะ แล้วคนคนนี้เกี่ยวข้องกับคุณยังไง คนคนนี้เกี่ยวข้องกับคุณยังไง โอ้โห10ไม้เท้า คนคนนี้มีโปรเจกต์ใหญ่อยากให้คุณไปช่วยเขา แล้วรู้ล่วงหน้าแบบนี้จะเซอร์ไพรส์ไหมเนี่ย เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ดูซิว่าเขาจะสนใจคุณในแง่ไหนยังไงต่อไป โห Judgment คุณมีความสามารถเข้าตากรรมการเข้าตาเขาบอกแล้วคนคนนี้ไม่ได้มาเล่นๆ สิ่งที่เขาอยากมาเซอร์ไพรส์คุณคือเขาอาจจะมีโปรเจกต์ใหญ่ๆ มีหน้าที่การงานดีๆ หรือมีโครงการดีๆ มานำเสนอคุณและชวนคุณไปร่วมงาน แม้แต่เอาเรื่องงานมาบังหน้า ไม่อยากใช้คำว่าบังหน้าเลยฟังดูไม่ดี เอาเป็นว่าใช้เรื่องงานเป็นสะพานดีกว่าใช้เรื่องงานเป็นสะพานเข้ามานะครับในการอยากมาใกล้ชิดคุณ คุณอาจจะมีเสน่ห์สำหรับเขาไม่เฉพาะความเก่งกาจนะ คุณมีความสามารถแน่ๆ แต่ผมว่าเขาก็ชื่นชอบคุณเกินกว่าเพื่อนร่วมงานธรรมดา หรือเกินกว่าคนทั่วไป คนคนนี้จะมาจีบคุณหรือไม่ ไพ่บอกทีนะครับ คนคนนี้สนใจคุณมากกว่าเรื่องงานหรือไม่ จะมาจีบไหม โอ้โห ยิ่งกว่าจีบ สี่ไม้เท้า Four of Wands เข้าใจละ คนคนนี้อยากใช้หน้าที่การงาน อยากใช้มิตรภาพที่ดี เป็นสะพานเข้ามาหาคุณเพื่อหวังจะมีมิตรจิตมิตรใจที่ดีกับคุณ เขามาดีแน่นอนสี่ไม้เท้าคนคนนี้ไม่ได้มาร้าย ไม่ได้เอางานมาบังหน้าแต่อย่างใดนะครับ ขอใช้คำว่าใช้งานเป็นตัวเชื่อมใช้ความสามารถเป็นตัวเชื่อม เขาก็มีความสามารถคุณก็มีความสามารถประมาณนี้ เขาเล็งเห็นศักยภาพในตัวคุณ เขาประทับใจความสามารถคุณก่อน แล้วก็มองไปมองมาคุณก็หน้าตาบุคลิกภาพเข้าท่าเข้าทางถูกสเปคเขาอะไรประมาณนี้ สี่ไม้เท้าเป็นไพ่เฉลิมฉลอง และในบางบริบทเป็นไพ่แต่งงานได้ด้วยนั่นหมายความว่า คนคนนี้อาจจะแอบคิดไปไกลว่าคุณน่าจะเป็นคู่ที่ดีของเขาได้ เขายังไม่แน่ใจว่าคุณมีคู่หรือยังมีแฟนหรือยังเขาอาจจะลองเข้ามาส่องโปรไฟล์คุณดูตามโซเชียลมีเดียต่างๆ ถ้าดูได้นะ แต่ถ้าดูโซเชียลคุณไม่ได้ เขาก็อาจจะถามจากคนใกล้ชิดว่าคุณเป็นยังไงนิสัยเป็นยังไงชอบไม่ชอบอะไรอะไรประมาณนี้ เป็นไปได้ว่าเขามีสิ่งสำคัญมาเซอร์ไพรส์คุณนอกเหนือจากเรื่องงานไม่ธรรมดา สี่ไม้เท้านี่ถ้าเป็นคนคบหากันเตรียมแต่งงานได้เลยนะ แต่กรณีที่ยังไม่ได้เป็นอะไรกัน เราทำนายในเบื้องต้นว่าเป็นการอยากมาสานสัมพันธไมตรีนะครับ โอเคมาดูกันต่อนะ แล้วก็ โอ้โห The Empress เขามองคุณดีมาก ใบนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นชายหรือหญิงก็แล้วแต่เขามองคุณดีมาก พลังงานรวมแบบนี้ดูได้ทุกคนนะครับนะ The Empress เป็นตัวแทนของความอุดมสมบูรณ์ความเพียบพร้อม ความเลิศเลอ perfect ในสายตาของเขา ผมเข้าใจละ เขาชื่นชอบคุณมากกว่าเรื่องความสามารถ ความสามารถคุณดีก็จริง แต่เขาชื่นชอบรูปร่างหน้าตาชื่นชอบคุณมีใจให้คุณด้วย The Empress ออกมานี่เขามองคุณดีมากๆเลยนะครับ ถ้าคุณผู้หญิงก็เรียกว่าเขาเชิดชูคุณมาก ถ้าคุณผู้ชายคุณมีโอกาสเป็นดวงนารีอุปถัมภ์ได้ด้วย แล้วยังไงต่อไป น่าสนใจ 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 โอ้ The Hermit เขาจีบใครไม่เป็น คนคนนี้จีบใครไม่เป็น ค่อนข้างเป็นคนที่ทำงานขยันขันแข็งและเก็บเนื้อเก็บตัว แต่เมื่อเขามีความชื่นชอบมีความรักเสน่หาใครขึ้นมา เขาจะใช้การงานเป็นสื่อ ใช้สังคมเป็นสื่อ ใช้เพื่อนเป็นสื่อแบบนี้นะครับ และคนราศีกันก็เด่นนะ The Hermit เนี่ย ไพ่ฤาษีแบบเนี้ยบ่งบอกตัวตนของเขาว่าเขาไม่มีพิษไม่มีภัย เป็นคนขยันการงานนะ เป็นคนขยันการงานชื่นชมในความสามารถของคุณดูมีความโดดเด่น ทั้งคุณและเขามีความโดดเด่นในแวดวงของตัวเอง และเขาค่อนข้างขี้อาย คนใจดีและขี้อายจะยังไงต่อไป จะยังไงต่อไป โอ้โห justice ทุกอย่างจะเกิดความลงตัวอย่างสมดุลที่ดี เหตุการณ์จะพาสิ่งดีๆชักนำพากันไปเอง ความสัมพันธ์ครั้งนี้ไม่ต้องพยายามอะไรมากมาย เป็นฝ่ายเขาเองที่ค่อนข้างตื่นเต้นในการอยากจะมาเซอร์ไพรส์คุณ แต่หารู้ไม่ว่าคุณได้มาดูดวงคลิปนี้แล้วแล้วรู้ล่วงหน้าแล้วว่าเขาจะมาเซอร์ไพรส์แกล้งทำเป็นไม่รู้ก็ได้นะถ้าเขามาเซอร์ไพรส์คุณแกล้งทำเป็นไม่รู้นะครับ จุๆเลยนะ เราดูดวงกันแล้วนะ คนใจดีจะมาเซอร์ไพรส์คุณเอาการงานมาเป็นสะพานเชื่อมเข้ามาสานสัมพันธไมตรีแล้วยังไงต่อไป โอ้โห 9ถ้วย คุณอยากได้อะไรบอกเขาเลย ไม่ใช่ให้ไปขอทรัพย์สินเขานะ แต่หมายความว่าในบริบทนี้คือ ถ้ารู้จักกันแล้วได้ร่วมงานกันแล้วได้เกี่ยวข้องกันแล้ว คุณขาดเหลืออะไรคุณบอกเขาได้ เขาจะจัดหามาให้เพื่อประโยชน์ซึ่งกันและกันประโยชน์ร่วมกันประมาณนี้ แล้วจะยังไงต่อไป จะได้คบหากันไหมโอ้โห 4ถ้วย เขาคิดว่าคุณเอาใจยากเขาคิดไปเองว่าคุณคงมีแฟนแล้วมั้ง คงมีคนจีบเยอะมั้งอะไรแบบนี้ อันนี้เป็นความคิดส่วนของเขานะครับ จริงๆแล้วคุณไม่ได้เป็นอย่างนั้นผมเชื่อนะ แล้วก็ โอ้โห The World ใบนี้มาหายห่วง ความสัมพันธ์นี้มีแนวโน้มดี คนใจดีที่จะมาเซอร์ไพรส์คุณ ไม่ว่าเขาจะใช้วิธีอะไรก็แล้วแต่คุณรู้ล่วงหน้าแล้วว่าจะมีคนคนนี้เข้ามาสานสัมพันธไมตรีในไม่ช้า 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือนนี้จะมีใครบางคนเข้ามาหาคุณมาติดต่อคุณด้วยน้ำใสใจจริงอย่างแน่นอน The World ตามตำราสากลว่าไว้ว่าเป็นไพ่ complete ไพ่ของความสุขไพ่ของความสำเร็จนะครับ มีความโชคดีประสบความสำเร็จร่วมกันอะไรแบบนี้ และทำนายได้ว่าคนคนนี้มาดี คุณไม่ต้องกลัว ถ้าใครก็แล้วแต่เข้ามาในช่วงเวลานี้ ตราบใดที่เขายังไม่ขอผลประโยชน์จากคุณ ขอให้เชื่อมั่นได้เลยว่าคนที่มาทำดีกับคุณเป็นพิเศษช่วงเวลานี้เขามาดีนะครับ ยังไงต่อไป ขออีกสัก2ใบส่งท้าย ลุ้นลุ้น โอ้โห Strength สิงโตน่ารักมาละไพ่ Strength หญิงสาวกอดสิงโตเชื่องเชื่องไว้ใบนี้ คนราศีสิงห์ก็เด่นนะ ไม่ว่าตัวคุณเองจะเป็นคนราศีสิงห์หรือคนที่เข้ามาจะเป็นคนราศีสิงห์ก็แล้วแต่มีโอกาสที่จะมีบุญสัมพันธ์กัน และอีกความหมายหนึ่งคือเรื่องยากจะเป็นเรื่องง่าย คนคนนี้ถ้าเข้ามาในชีวิตคุณเมื่อไหร่คุณจะมีโชคดี คุณจะได้รับความการอำนวยความสะดวกหลาย ๆ อย่าง เรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่ายเลยนะครับ เอาละมาดูใบสรุปส่งท้ายกันสิ เรารู้ละ คนใจดีคือคนกันเองที่รู้จักกันอยู่แล้ว แต่ยังไม่สนิทกัน จะเข้ามาเซอร์ไพรส์คุณด้วยการยื่นข้อเสนอดีๆ มาให้คุณโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการงาน แต่คุณมาดูดวงแล้ว อาจจะไม่เซอร์ไพรส์แล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ ทำเป็นไม่รู้นะทำเป็นไม่รู้ตามใจเขาหน่อย แล้วก็ โอ้โห The Chariot มาแน่1 เดือน 2 เดือน 3 เดือนนี้คนคนนี้มีโอกาสเข้ามาในชีวิตคุณ มีโอกาสนะ ไม่ได้แปลว่าจะได้แบบนี้ทุกคนนะครับ เพราะการดูดวงในภาพรวมแบบนี้เป็นการเสี่ยงทายชนิดหนึ่งนะ ไม่สามารถตรงกับทุกท่านได้แล้วแต่วาสนาแต่ละท่าน การดูดวงคลิปเดียวกันจะได้ผลต่างกันไปแล้วแต่วาสนาแต่ละท่าน แต่ท่านที่คลื่นตรงกันพลังงานตรงกันตามความเชื่อ The Chariot บ่งบอกว่าคนคนนี้จะเข้ามาในชีวิตคุณในไม่ช้านี้แล้ว และคนราศีกรกฎก็เด่น จะมี2คนขึ้นไปหรือเปล่าเนี่ย ราศีสิงห์ก็เด่น ราศีกันก็เด่น ราศีกรกฎก็เด่น อาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะครับ กรกฎเด่นกันเด่นสิงห์เด่น ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือคนที่เข้ามาก็แล้วแต่ เอาเป็นว่าเรื่องธาตุเรื่องราศีไม่ต้องไปซีเรียสมากมาย รับฟังไว้เป็นข้อมูล ที่แน่ๆดวงชะตาช่วงเวลานี้คุณมีโอกาสเจอคนใจดีเข้ามาเซอร์ไพรส์มอบสิ่งดีๆให้คุณ ก็ขออวยพรให้โชคดีนะครับ และสำหรับคลิปรอบดึกแบบนี้ก็จะมีมาเป็นระยะระยะ ถ้าผลตอบรับของคลิปรอบดึกนี้ดีกระแสตอบรับดีก็จะมีให้เป็นประจำนะ หรือจะมีให้ตามลายสะดวกนะครับ ประมาณนี้ ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่าน พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ